มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวได้อจ้าเด้อลงแขกเกี่ยวข้าวมื้อละ300หรอวะ
เอาบ่ได้ไหม
เป้าไปเท
เอาหยัง
เป้าเกี่ยวข้าว มาเด้อจ้าเกี่ยวข้าว มาเด้อจ้าเกี่ยวข้าว
ยาว จ้าเครื่องเสียงพร้อม ทางเสียงพร้อมแดนเซอร์พร้อมบ่
ไล่สดอะไรมันแห้งเจ็บเอวบานนี้ เอวห้างเบิดแห้งเลย โอ้ยเฮ็ดกู กูไม่เฮ็ดกู
อ้าวเข่าล่มแล้วจ้าอันนี้
สาธิตเฮ็ดจั่งใดเกี่ยวข้าว
จ้าเกาะเกาะเกาะเลยกระดึงบิดบิดแอวจักหน่อย บิดแอวจักหน่อย แม่น้องเกี่ยวเข่า แล้วก็เหยียบต่อเฟือง
เกี่ยวแล้วก็เฮ็ดจังซี่เด้อจ้า
ชอบเขา
ครอบข้าว
พ่อแม่เฮ็ดพ่อ
คุณแม่เฒ่าแก่สิบ่จ่ายค่าแรงได้หนิจ้า เอายาวยาวยาว
ใส่ละยูทูบเฮา เอ้ยอ่อน เอ้ยอ่อน เบิ่งแน่เขาออกโทรทัศน์ยูทูบเด้อ
ยูทูบบ่ช่องไหนช่อง47ช่อง47เด้อ46 46 46 47
มาเด้อมาเด้อมาลงแขกเกี่ยวข้าวบอกอ่อนร้องเก่งๆแน่ร้องเก่งนี่จะออกฮอด ประเทศนอกอเมริกาพุ่นเด้
ว่าเอาไปพุ่นว่า
เออ
ติดต่อผู้ว่าฝรั่งให้ได้เด้อ เปิดหน้าออกแม่ เอาที่เปิดหน้าก็เขาก็เห็นแขวเจิงตะปอบ
เขาเห็นเจ้าเจิงเอาถอยแล้ววะ
เออ
โอ้ยเจิงมันก็บ่เจิงใช่อีหยังดอก
เปิดเผยเดี๋ยวนี้ดีก็ไปเปิดน้ำหลัง
โสดเลยค่ะ เอ้ยอ่อนดอกว่า
เต้าเฮ้ย
เอาหนึ่งมึงเนาะกูนี่หนึ่งมึง บ่ได้เงินน้ำหมูเลย
มีอันมาลอดเดี๋ยวไปที่ยัง
เอาไว้นี่แหละ
กูนี่หนึ่งมึง
ไว้นก
รับจ้างอะนะมันหลายคนนะ หนึ่งนี่กูนี่หนึ่งมึงอะนับได้ก็บ่ได้จะเทือกอะเอาไปก็บ่ได้เงินน้ำหมูจ้ะนับจะได้จากกูนี่หนึ่งมึง
แม่ค้อน
นับแล้วนับอีกบ่ได้เงินจักเทื่อ
เอาคือว่ากูเป็นบ้าอีก
เพียงเท่าน้อย อันอาจารย์ทำเมื่อมันจะของบ่ได้บ่
เอากูก็บ่ได้น้ำหมูจ้ะ
อาจจะมาได้สั่น
กูนี่
ไอ้นั่นน่ะถ้าแบกกูน้อย
ป้อนป้อน
อีจะนับจังไดดูนี่เอากูนี่เนาะ
ไว้ผู้ฟ้าวกับฟ้าวเอาไปท่องไม่เนาะ คณะกระทบเลยเนาะ ก็สิได้ บ่ได้
มาฮอดแล้วล่ะไปที่
ผู้ได้น่ะเขาก็ให้แล้วแหละที่เป็นหยัง
บ่ได้5 บาทจนไฟก็บ่ได้
เขาให้อยู่ด้วยล่ะเขาบ่ได้อย่างแล้วล่ะ
ลอย ขอบคุณหลายๆเด้อ
สวัสดีค่ะ นี่หนึ่งมึง พอละเดียวแม่บ่อยากออกปานใด
ไปก็จะไป
พอละแม่แห้งหุ่นบ่
เจ้าภาพขึ้นมาแจกเงินแล้วเด้อสู แจกไปลูกหลานแล้วต่อก็ตี
เจ้าเมื่อยเจ้าเมื่อย เอาแม่เกี่ยวข้าว
แต่บ่ได้มาพวกเมียเสียใจ
อืม
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ บ่มาบ่แล้วเด้อผู้ใดบ่มาน่ะเสียใจ จ้างหมอลำซิ่งมาหลายคณะอยู่มื้อนี้
จ้า
ขอบคุณมากที่นะครับมาให้กำลังใจพวกเราทีมงานไอดีหมดแล้วนะฮะ แล้วเราผลงานเพลงนะเดี๋ยวจะแนะนำขอ
บอกอันนั้นลงกันส่งกาแฟอันมาปั่นก็เจ้ากินเลยเด้อ
หมดแล้วจากทุกพื้นที่ด้วยนะครับ
มาเด้อเกี่ยวข้าวล่มบ่
ออกจังไหนแม่ออกจังไหน ออกบ่เป็น
เออ
เป็นหยัง
บ่คือดอกเมาก่อนแม่แดงวะ
ขอเป็นสเต็ปแหน่ ขอเป็นสเต็ปแหน่
สเต็ป
คือจั่งอัน
บ่ได้เป็นหยังแล้ว
ฟ้อนแห่เทียนนะ
แล้วอยู่บ่มื้อนี้
นอนอยู่ก็แล้ว เออ เออ แน่แหละ
เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวได้นี่ มาเกี่ยวข้าว
โอ้ย นางเขามาสอนผู้ว่าใจเพียงเก่าที่เขา ปันส่งกลับมาได้ลองจากผมเอาเดี๋ยวรู้หน้าผู้จากกับพี่น้องหมอลำพี่ผู้ที่อยากเปิดตั้งเงินฝากถึงคุณครู อย่างโลโคจาจะนาย ปันเสาก็แต่สลายยิ่งสวยมีไรบาดใจจึงผู้ ลูกแก้มเอ้ยคุยลุย ลูกแก้มเอ้ยคุยลุย ให้หมอลำคุยจากคำได้บ่ รถพี่สั่งแค่สรอ พระเราพระดอสาวผู้มันแฟน แต่นั้นฟ้าเทวานึกซอยมีความถูกต้อง ไปพยอนพบวัดกับคนสาละวนหัวใจเราไปแท้ ท่านจะได้จะแม่นี่ข้างข้าทางที่เป็นเป็นอ้ายบ่รู้ห้อย คนสวยกับไอ้ที่ผู้รับปากว่าจะรับเป็นแฟน ที่ไปรับที่มันแพ้ มาสุขแสนยามอยู่ใกล้กู ครับครูครับ ครูครับ ครูครับ ตัวผมมารับครูไปดูหนัง ครูจ๋าสัญญาหรือยัง ครูจ๋าสัญญาหรือยัง อยากรู้จักทางคำตอบ ความเป็นทุกอย่างแต่คุณครูมาแลกมาได้รู้แล้วแต่จะมันมาสู่ตัน ที่ยังว่าหนักของไม่คิดเห็นบอกว่าไม่เห็นเป็นไร ยามครูเข้าซ่อนเด็กไม่ให้คิดเห็นได้ใช่นี่คอยเห็นน้อยกับเชื่อยังได้ขอมีรักใครที่สองทวี จริงในลาบว่าจนตะบนสนตะคนเสือหน่อยไปมองสุวรรณ บอกสันให้น้อยกันคำเดียว บอกสันให้น้อยกันคำเดียว พอขอเที่ยวทางไหนพี่ส่งแต่จะนำหน่อย แต่จะนำหน่อย ขอบคุณทุกคนจากเอฟซี ปั่นหลังคำเงิน รับ ผู้ใดบ่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้ย เด็กชาย เด็กชาย ฟังเด้อเจ้า เจ้าฟังเด้อ ฟังเด้อเจ้า เจ้าฟังเด้อ บ้านบ่ได้ทองบ่ได้แก้มบ่ได้แก้มอีหลี ทุกมื้อนี้บ่ได้เกิดนำผัว บ่ได้หัวสนับสนุน หากินเหล้าลูกไก่เผา สมเสริมมันก็เลยกินเหล้าเม็ดกับแดงเอาบ่ออก สองขึ้นใส่กบ ถึงสิลงก็พี่ตื้มยังไหวแต่บ่หลับยังได้ น้องสาวดง ลูกเด็กสาวเด็กแรงน้ำสีแดงแดงมาเราทำยา ขับน้ำประปาเดี๋ยวนังมังสาที่มีน้ำมีเดือน เดือนและก็บักน้อยค่อยค่อยอย่าจะมาคูซากันมารับไปสิกลับขึ้นมาเบิ่งลูกถาก็ต้องมาห่วง น้องพ่อเพียมีแต่มันไปนาคำว่าเราต้องยาเจ็บแล้วหอดสองห้องยี่ห้อยังเพื่อเลิกที่เอาใดทุกแนวลิ้นสแกปฏิยนแขกภาษาพ่อต้องแดงกามาเศร้าเพียงเสือกินเลี้ยงหายามละอ่อนเสือกินเลี้ยงหายามละอ่อนมาแล้วต้องถอนเอกแล้วต้องแก่แล้วไปเลยบ่เศร้าใครก็เอาหาเรื่องกินท่าบ่สิใจหัวซาสับบ่สิมาเบา เจ้าขึ้นมาพงงาข่าวฟ้าแทนฟังเจ้าเจ้าเป้าเป็นละอ่อนฟังเจ้าเจ้าเป้าเป็นละอ่อนบ่ได้ทองบ่ได้แกมบ่ได้แกลีทุกวันนี้บ่ได้เกิดน้ำผัวบ่ได้หัวสนับไปสอง หากินเหล้าลูกไก่เบาสมเสริมแล้วก็แรงกินแล้วเป๊กกับแรงเอาบ่ออกสองขึ้นใส่กบถึงสิลงกับพี่ตืมยังไหวหาบ่หลอดจำได้น้องสาวดมนั่งลงเป๊กเศร้าเป๊กแรงน้ำสีแดงแดงมาเราต้องยาดื่มกับน้ำประปาเดี๋ยวนั่งมังสาที่มีน้ำมีเดือน เดือนแล้วก็บักน้อยค่อยค่อย
แกเอาต้มปลานะยายแม่ใส่ถ้วยใหญ่หั่นน่ะ
เอาต้มปลา
ต้มปลาใส่ถ้วยใหญ่
ใส่ถ้วยเรียบร้อย
ที่อย่างหยังเอาตำบักหุ่งใส่อัน เอาใส่ถ้วยตัวต้มปลาเขาใส่ใบตอง ต้มปลาใส่ใบตองบ่ตำหุ่งใส่ถ้วยบ่
ก็เลยเบิ่งเขานึกว่าแกงบักฟัก
พักเที่ยงพักเที่ยงตำบักหุ่งซุ่มกันมาเด้อ ออกมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ เที่ยวมานามจัก มองลงมองแรง
เอามาหาหน้าข่อยไปเด้อบ่ได้ยืนไปเด้
ไปเอายาให้ตุ๊กกง ไปเอายาให้ตุ๊กกง เท ยาแก้ปวด
ปรับสีพื้นหลังดูให้โดดเด่นด้วย AI Color Portrait กลางคืนใครว่ามีแค่แสงก็สวย เปลี่ยนแสงเป็นฉากสวยด้วย Night Flare Portrait
เอาทางนี้คือมีแกงหน่อไม้ซ่าน นี่นะนี่นะ มันประติมนี่นะ
แอมเคยกินบ่
สมัยตะกี้แม่ก็เฮ็ดจังซี่นะให้
คันอันข้าวอันขนมไข่บ่
โอ้ตุ๊กกงคือไปนั่งใกล้สาวแดงเลย เรื่องนี้หายกันเด้อ
บ่มีเลยอยู่ป่าที่มาหย่อน บางบางคนล้นคนฮับบ่ไม่กำไม่กันที่ป่ามาจากไหนใจจะตาละเกิดเดี๋ยวมันแกนสุดทำแห่พี่ชายยอมรับในแม่ไทยเจ้าเก่าใหญ่ติดมานั้นสู่ต่อของที่เย็นพี่ชายบ่บอกกับเธอคนนี้ เป็นที่อายบ่ลืมขึ้นฟ้าลืมวันเกิดของนาง อยู่กันคนละทางก็อาจจะตามต่อหาคนดีจากน้องมาไม่ได้ฝากแม้เสี้ยวนาทีจะคอยแม่มาหลายปีจนกว่ามีที่เห็นใจพี่ชาย
จะตีในห้องห้องอยู่ในใจ เกี่ยวเข่ามันก็ลดเอาไปนั่งเสียงโดนสี่
ถ้าก่อนหัวใจแดงใจเบา แรงเอาละบ้าบอกคุณบ่เล็กพูดแต่คุณบา
ช่องใดที่อัน ที่จ้างอันก็บอกเด้อที่ให้เศร้าอยู่
ไอ้หน้าก็บอกทะเลปวดเจแดงบ้างในงานวันเกิด
เพราะว่าที่ยืนบ่ได้ก็บ่ได้ยืน
ความคุณจนเบิ
พากูไป
ดในใจ
บ่แล้วโดนตีกูน่ะมัน
อาย
เอาไปไป ฟ้อนสะก้อนก็ได้เด้อเต่าห้อมเต่าห้อมเต่าห้อม เจ้าห้อมก็ได้เด้อ ถอย ถอยมาเจ้าห้อม
เอาความรู้สึกเนี่ย
ฟ้อนก้อนก็ได้เด้อสีซ้ำแล้ว ก็จะฟ้อนน้ำเอาได้ฮะ บ่ได้ปั่นเขาจี้ได้ย่างเด้ เอา
ตายได้บอก
เอ๊ะเอา
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ็บเอว เจ็บเอว
เปิดหมวกแน่
ถอดนะ
เห็นหน้า
เขารู้ว่ากูเป็นไผ ยายนงไปเกี่ยวข้าวหรือไปหยังบ่สิว่าแม่นยายนงอยู่บ่หนนา
น้อง น้องมึงมาข้างหน้าเขาละลูกค้าเขาละไปอยู่นี่เด้อ อ่อนแถวนะ
ผัวว่าสะพอ ผัวก็ว่า
ลูกค้าลูกค้าเข้าร้านอยู่นะ
สะพอมันอยากไปเกี่ยวเขา
บอกว่าสมหนาก่อนไม่ได้มาเกี่ยวเขา
นั่งบนโทรทัศน์
นั่ง
ผมย่างอยู่หั่นบ่
เย็นโพดเย็นโพดจอยเอ้ย
แต่พลาดว่ากูสิเศร้าไหมก็บ่ได้เศร้าเป็นน้ำเพลงนั่นแหละเพิ่นว่า ที่เศร้าเมื่อยก็บ่ได้เศร้าเพิ่นว่า
เจ้าเมื่อยก็บ่ได้เศร้า
เอาเพลงมาร้อง
โอ้ยด่างไงนะ
เอาดากเอาดาก เอาจามดากก็เอาจามดาก
โอ้ย
ไม่เห็นดอก ให้กันเลย
นะพระเจ้ามา300,000ก็บ่ที่ไหน ด่างน้องอุ้ยด่างอุ้ยด่าง นี่มาน้อง น้อง พระเจ้ามา300,000แล้วบ่คืนก็บ่ที่ไหน แล้วไปหาพันของละเพียง
ไก่บ่คุ้มค่าเลย ไปเลยบ่หมอลำซิ่งก็ได้หมอลำซิ่งก็ได้เต้นสองเพลง
อย่าล้มเลยใกล้กูได้
เพราะคันมันล่มไว้น่ะดีแล้วมันบ่ค่อย
ทงหนึ่งอยู่เท่ายังบ่เกี่ยว ได้เที่ยงออกมา เย้ ในที่สุดก็เสร็จ
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วกี่โมงกี่โมง
โอ้ยบ่าย 2:22 นาที
โอ้ยลืมหัวสิบ่แม่นเงินหมื่นเฮียหรอบ่
ไปเล่นไพ่ต่อ เลิกงานยังเบื่อ
เอาเงินมาจ่ายเงินมาจ่าย
มันขี้ตมมันหมุนไม่ได้ มันหมุนไม่ได้มันขี้ตม
ลำน้องหอนไหลลงลงลงเจ้าผู้บนห่างคนคืออ่างใจคนคงผู้บนคงเจ้าก็สิเข้มสิกิ่งดีจะไอ้สาวที่บ่สิ่งน้องเอง อยู่กงโอกแขนมันไป อยู่กงโอกแขนมันไปน้องอยากจะใกล้สองแขนจะสูงแต่หนุ่มลำน้ำมูลแต่หนุ่มลำน้ำมูลพี่เป็นลมเพชรทุนสาวลำน้ำสีมีคนสอนจะเริ่มมาต่อสกากระเดือสะบเนือสะอื่นหยุดจองสองทางปังปังปากฟังเวียงกันมันก็เสียงใจคนด่วนมากหาน้องสองไอ้สองสองไอ้สองสองเข้ามากันที่หัวละพวงมาลงเงยรถไฟกันลาดลาดตะโกลาดตะคมรถละลมสายลักสายล่างแกกับไฟคนทางห่างกันคนกำลำมุนคงคงเอ้ยนำแบงหัวใจใจอย่าแรงคือมุนแน่ปากแดงสำเนียงเสียงกุดรถแดงสำเนียงเสียงกุดรถแดงนักกากันแล้วหนุ่มลำน้ำมูลนักของสังลาอดุล